เพื่อนโดนแล้วปั่นไฟต่อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยย้อนสอนย้อนสอน ย้อนสอนไม่ เฮ้ยย้อนสอนย้อนสอนย้อนสอนกลับตะเข็บกลับตะเข็บฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้พบกับผมพี่หมู Pigbrother นะครับวันนี้พวกเรามาอยู่กันในเกม Deadbydaylight กันอีกครั้งนะครับก่อนอื่นผมต้องฝากกำลังใจตรงนี้ไปให้พี่โรเบิร์ตสายควันด้วยนะครับเพราะว่าผมใน เอฟ ซี บริษัทฮาเลยทั้งบริษัทฮาทั้งอาจารย์ผมเป็น แฟนคลับเขามากเลยผมก็อยากจะขอให้พี่เขาหายดีไวๆ จะได้มาสร้างรอยยิ้มให้พวกเราต่อกันอีกนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า วันนี้พี่หมูจะมาจุกอยากเจอฆาตกรเข้มๆมันไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่า อยากจะแบบจุกให้ฆาตกรแบบหัวร้อนนะแบบจับเราไม่ได้ฆ่าเราไม่ได้อะไรประมาณนี้เออ ไปกันเลยดีกว่า เจอกูแน่ มาแล้วกระท่อมโลหิต ดูซิวันนี้เราจะไปเจอ killer ตัวอะไร โอ้ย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  ปั่นไฟก่อนเลย ตัวอะไรวะตัวอะไรก็ไม่กลัวทั้งนั้นอ่ะ ปั่นไฟแล้ว โอ้ชุบ ตอนนี้เราไม่เจอเพื่อนเลยอ่ะ เฮ้ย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 มันเจอเรามันเจอผมมันเจอผม มันเจอผม เฟดดี้โอ้ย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  ฉีกฉีก ฉีกแล้ว ฉีกแล้ว ตัวอะไรวะ มันชื่อตัวอะไรนะ ชื่ออะไรนะ อยู่ไหนวะ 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 ย้อนกลับ ย้อนสอน ย้อนสอนปั่นต่อ เด็กๆเด็กๆมันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราโดนแล้วอ่ะ ปั่นหนึ่งเครื่องก่อน ปั่นหนึ่งเครื่องก่อน จะเสร็จแล้ว มาแล้ว หนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ เอา อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงอุ้ยยังไงอุ้ยยังไง โอ้ย มองไม่เห็น มันไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
อยากเจอฆาตกรเข้มๆมันไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่า
แม่งเอ้ย งงเง่าจริงๆเลยเชียวเรา Help me ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ฮีเลยฮีเลยฮีเลย ฮีเลยไปไหนอะฮัลโหล ตาตัวเองก็ได้วะ โอ้ โอเค เฮ้ยเพื่อน เพื่อน โอเคสองเครื่อง เจ๋ง ไปไหนแล้ววะ มาเครื่องนี้ต่อให้เสร็จ อุ้ย เรียกตีนเรียกตีน ก็มาดิ ก็มาดิเฮ้ยอยู่ไหนอะอยู่ เพื่อนล้มตรงนู้น คนนี้ล้มไม่กี่รอบแล้ววะ ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน อุ้ย สองคน สองคนแล้วไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว มันจะอยู่ตรงนั้นอีกนานไหม เฮ้ย เพื่อนปล่อยตายเลย เฮ้ย ทำไม มันเฝ้าอ่ะท่านผู้ชม มันเฝ้าอ่ะ กูรอเองกูรอเอง มาเด้ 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 มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว ไม่มา มันไม่มา มันไฟต่อได้วะ ไม่สนใจ งอน ไม่สนใจ ปั่นไฟต่อแบบไร้เยื่อใย ไร้เยื่อใยต่อกันจากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่ โอ้โห ไปช่วยเพื่อนทางนี้ก่อน มันอุ้มไม่นั่นอยู่ ทันไหมวะทันไหม เพื่อนฟื้นฟูไว้นะเพื่อน โอเค รักษาเลย เฮ้ยนั่นดิ้นหลุดเหรอ เอาวะเอาวะ โอเค เราเล่นต่อให้ เราเล่นต่อให้ มาเด้ มาเด้ ปั่นไฟไปกันเพื่อนเล่นให้ โอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยลาก่อย เหลือฉันกับเธอแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้วแก้วตา มันมาแล้วมันเอาใครมันเอากู มันเอากู มันเอากู ยังไง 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 เรียกว่าเลิกลัก เขาเรียกว่าเลิกลัก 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 ฉีกไปแล้วฉีกไปแล้ว หนีหนีไปให้ไกลไปให้ไกล สุดสายตา โอ้ย เหลือเครื่องหนึ่ง หวังว่าเพื่อนคงจะปั่นอยู่นะ มันหาอยู่ทางนู้นมันหาอยู่ทางนู้น มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว สวย สวย เฮ้ยมันหามันหามันหา เฮ้ยมันหาไม่เจอมันหาไม่เจอ หรือเจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งทางนี้ไปแล้ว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  เข้าตู้เข้าตู้แอบ แอบก่อน เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เปิดตู้แล้วกู เปิดตู้แล้ว มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว อุ้ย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  โอ้โห เรียบร้อย บาย <laughs> เรียบร้อย ฮัลโหลกันหมดเลย <laughs> โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาแล้ววันนี้มาอยู่ในบ้านทอมสัน เรามาเจอกับฆาตกรตัวอะไรไม่รู้ไม่สนใจ ปั่นไฟก่อนเลย ปั่นไฟก่อนเลย เฮ้ยตกใจ เพื่อน อ๋อเพื่อนแค่โทเทม เพื่อนแค่โทเทม ไม่เป็นไรแค่ไป เหมือนฆาตกรจะเจอเพื่อนเราแล้วนะ ฆาตกรไปไหนเนาะ อยากเจอจังเลย อยากเจอจริงๆ เฮ้ยเพื่อนเราโดนแล้วโอ้ ไปช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยเฮ้ย The Nurse The Nurse เฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหตรงนี้เลยตายห่าแล้ว เฮ้ยเพื่อนชักปลั๊กเลย เฮ้ย มันเห็นเราปะวะ เห็นเราปะ เห็นเราปะ เห็นปะ ไม่เห็น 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 มันไม่เห็น มันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา The Nurse The Nurse The Nurse แม่งหลอนจริง ปั่นไฟปั่นไฟต่อปั่นไฟต่อ ไม่รู้เพื่อนๆจะเป็นยังไงบ้างวะ วิเราไปฮิวให้เพื่อนก่อน เพื่อนโดนอีกแล้ว ที่เดิมเลย ที่เดิมเลย ชักปลั๊กอีกแล้วเฮ้ย อะไรกันน่า อะไรกัน เดี๋ยวเราไปทางนู้นโอเคปั่นไฟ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  หากันให้ควัก เหมือนมาเหมือนมา เหมือนมา อยู่ไหน Where are you Where are you เพื่อนโดนแล้ว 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 ปั่นไฟต่อ เพื่อนโดนแล้วปั่นไฟต่อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยย้อนสอนย้อนสอน ย้อนสอนไม่ เฮ้ยย้อนสอนย้อนสอนย้อนสอนกลับตะเข็บกลับตะเข็บ กลับตะเข็บ กลับตะเข็บ หายหาย ไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว ย้อนกลับมาที่เดิมย้อนสอนสเต็ปย้อนสอน มาเจอเราแล้วมาเจอแล้ว เฮ้ยยัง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  อุ้ยอุ้ย ย้อนสอนกลับมาที่เดิม ย้อนสอนกลับมาที่เดิม อุ้ยเพื่อนโดนแล้ว เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนออกเครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้ก่อน เรียบร้อย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน Where are you Where are you going หลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่ ช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยไม่โดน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  ไม่โดน เฮ้ยชุบ หนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ รุมเพื่อนแล้ว โอ้ย ผมต้องไปช่วยเพื่อน มันไปไหนแล้วฆาตกรมันเฝ้าแหละเชื่อไหม เชื่อผมไหมมันไปหาต่อปะ หรือมันวิ่งหามันวิ่งหาอยู่เฮ้ยมาแล้ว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  ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว มาช่วยแล้วเพื่อน มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันไล่เพื่อนอ่ะ มันไม่ตามเราอ่ะ เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ กูว่ากูรอออกหลุมอย่างเดียวเลย <laughs> เพื่อน อุ้ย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  โอ้ย โอ้โหยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังไม่ไปไหน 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 ยังอยู่ตรงนี้ จะขอยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ตามที่ฉันหายใจ ผมจะอยู่ตรงนี้ตามที่ฉันหายใจ มีกล่องให้เปิดไหมเนี่ย เปิดกล่องเปิดกล่อง เปิดเจอพยาบาล ผมต้องหาพยาบาล เจออะไรวะ กล่องปั่นไฟเหรอไม่เอาเอาพยาบาล เฮ้ย เพื่อนเราเป็นไงบ้างวะ ดูไงเพื่อน หิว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  หิวหิวหิว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้ว ตรงนี้ไม้ก็เล่นไปหมดแล้วอ่ะ ผมจะทำยังไงได้วะเนี่ย กล่องก็ไม่มี พยาบาลก็ไม่มี เพื่อนโดนแล้วอ่ะ เฮ้ยมันไปนู้นแล้วไปนู้นไปนู้นแล้วไปนู้นแล้วไปนู้นแล้วไปหาต่อไปหาต่อ ทันไหม ทันไหมทันไหม เฮ้ย ยังอยู่ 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 ยังอยู่เว้ย โอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ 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 เอ้ยยังอยู่ ยังอยู่เว้ย ยังอยู่เว้ย ไม่ เฮ้ย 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 ฮัลโหลอีกแล้ว มาเฝ้าทำไม มาเฝ้าทำไมต้องเสี่ยงความเสี่ยงนี้ความเสี่ยงนี้ ความเสี่ยงนี้ เรียบร้อยเออ ลาก่อน และเกมนี้ก็พะโลอีกหนึ่งเกมนะครับ <laughs> แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมูด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่หมูขอตัวไปซ้อมมือก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่แบบโหดๆเลยวันนี้ก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟันนะครับบ๊ายบาย